ช่วงนี้ยุงเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงค่ำๆค่ะ เรามาชวนทุกคนทำสเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงกันนะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะชวนทุกคนทำสเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราไปตัดตะไคร้มาแล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ถ้าเป็นตะไคร้หอมได้ก็จะยิ่งดีเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ยุงก็จะชุกหน่อยนึงนะคะ ช่วงเย็นๆจะเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยหาวิธีที่จะกำจัดยุงโดยใช้วิธีธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทุบๆๆตะไคร้อย่างนี้นะคะ เวลาเราทุบก็จะมีน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้ออกมาค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สูตรไล่ยุงแบบธรรมชาติแบบนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายสูตรเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เรานำมาฝากค่ะ ก็ใช้ตะไคร้ที่เรามีอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ เพราะว่าทุกครัวเรือนก็ต้องมีตะไคร้กันอยู่แล้วนะคะ แล้วตะไคร้เขาก็จะมีน้ำมันหอมระเหยในตัวของเขานะคะ ยุงไม่ชอบกลิ่นนี้ค่ะ เราจึงใช้ตะไคร้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หาขวดแบบนี้มาใส่ตะไคร้นะคะ แล้วเราจะใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอลกอฮอล์ที่เราล้างแผลนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปในขวดที่มีตะไคร้นะคะ ปกติสูตรดั้งเดิมของเขาเขาจะใช้ สี่สิบ ดีกรีค่ะ แต่เราปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ได้ผลเหมือนกันเลยนะคะ ก็ใส่เข้าไปให้ท่วมตะไคร้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนได้ก็จะดีนะคะ เขย่าเขย่าสักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้า ชั่วโมงได้นะคะ เดี๋ยวจะค่ำแล้วค่ะ เด็กๆก็จะเลิกเรียนแล้วค่ะ ยุงก็จะเยอะหน่อยนึง เราก็จะรีบกรองเลยนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมขวดสเปรย์ไว้ด้วยนะคะ เอาไว้ฉีดพ่นค่ะ หรือว่าจะเป็นฟอกกี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะกรวยค่ะ กรวยของเราก็จะมีที่กรองให้ด้วยนะคะ จะเป็นตะแกรงเล็กๆนะคะ เราก็จะจัดการกรองใส่ขวดสเปรย์เลยค่ะ เราก็จัดการเทเข้าไปลงที่กรวยเลยนะคะ เนื่องจากกรวยเรามีตะแกรงเล็กๆนะคะ แล้วก็กรวยเราก็มีขนาดรูที่เล็กมาก ก็จะค่อยๆซึมลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะกรองก่อนแล้วค่อยเอามากรอกใส่ขวดสเปรย์ได้ก็จะดีนะคะ ก็จะเร็วขึ้นค่ะ วิธีใช้สเปรย์ตะไคร้นะคะ ก็นำไปฉีดพ่นบริเวณแขนขาได้เลยนะคะ ยุงก็จะไม่มากวนใจนะคะ ยุงไม่ชอบสิ่งนี้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออนลำพูนเนอเจ้า